สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมา ลองสำรวจภาพใหญ่ของสถานการณ์โลกกันหน่อยซึ่ง ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเยอะเลย ทั้งเรื่องหนี้สินมหาศาลของสหรัฐ แล้วก็มีความกังวลไปถึง โอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งระดับโลกครั้งใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราได้มาวิเคราะห์นี่ก็น่าสนใจมากค่ะ คือมันมีแนวโน้มหลายอย่างที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน ที่แบบอาจจะผลักดันโลกไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจริง ๆ นะคะ
ครับ อย่างเรื่องสถานการณ์โลกตอนนี้ ข้อมูลเขาชี้ไปทางไหนเป็นพิเศษไหมครับ ว่ามีอะไรที่น่ากังวลมาก
อืม หลักๆ เลยก็คือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ในหลาย ๆ พื้นที่เลยมันร้อนแรงขึ้นพร้อมกัน แล้วก็มหาอำนาจอย่างสหรัฐเองก็ดูเหมือนกำลังเจอปัญหาภายในเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการเงินการคลังนี่แหละค่ะ
ๆ เรื่องหนี้สหรัฐนี่แหละครับ ที่ได้ยินบ่อยมาก ในข้อมูลเขาบอกว่ามันหนักหนาขนาดไหน แล้วไอ้แนวคิดเรื่อง reset ที่บางแหล่งพูดถึงเนี่ยมันคือยังไงกันแน่ครับ
สูงจนคือภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ยมันเริ่มกระทบงบประมาณอย่างเห็นได้ชัดแล้ว แล้วก็อาจจะมีคำถามตามมาว่าจะยังกู้เพิ่มได้อีกไหมในอนาคต
อ๋อครับ
คือมีมุมมองในข้อมูลที่ตั้งคำถามว่าโลกเราเนี่ยจะยังมีเงินพอให้สหรัฐกู้ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน
อืม น่าคิดนะครับ
ส่วนคำว่า reset ที่พูดถึงกันในข้อมูลนะคะ คือดูเหมือนจะไม่ได้หมายถึงแค่การปรับโครงสร้างหนี้ธรรมดาธรรมดานะคะ
อ้าวเหรอครับ
แต่เป็นการมองไปถึงว่าอาจจะเกิดวิกฤตอะไรบางอย่างขึ้น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะคะ
ครับผม
เพื่อเป็นเงื่อนไขให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์การเงิน หรือว่าโครงสร้างเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ไปเลย ซึ่งก็อาจจะเปิดทางให้สหรัฐลดภาระหนี้สินลง แล้วก็พยายามรักษาความเป็นผู้นำต่อไปได้นะคะ
โอ้ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากเลยนะครับ และถ้าเชื่อมโยงกับความตึงเครียดที่ว่า ประเด็นที่น่ากังวลที่สุดเลยคือเรื่องสงครามโลกครั้งที่ 3 เนี่ย ข้อมูลเขามองว่าโอกาสมันมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วอะไรคือจุดเสี่ยงจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษครับ
ข้อมูลที่เราได้มานะคะ ก็มองว่าความเสี่ยงมันมีอยู่จริงค่ะ แล้วก็มาจากหลายจุดเลย ที่อาจจะปะทุขึ้นมาพร้อม ๆ กัน หรือส่งผลต่อๆกันไปก็ได้ จุดแรกที่ข้อมูลเน้นมากๆนะคะ ก็คือตะวันออกกลางค่ะ
ตะวันออกกลางนี่มีประเด็นอะไรบ้างครับ
ความขัดแย้งเดิมๆที่มันซับซ้อนอยู่แล้วนะคะ บทบาทของอิหร่าน อิสราเอล สหรัฐ แต่จุดที่ข้อมูลชี้ว่าสำคัญจริง ๆ คือท่าทีของซาอุดีอาระเบียนะคะ
อ๋อซาอุเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าสมการอำนาจมันเปลี่ยนไปมากๆ เช่น ซาอุหันไปจับมือกับอิหร่านเต็มตัวอะไรแบบนี้ อันนี้อาจจะเป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้งในวงกว้างได้เลยค่ะ
ครับผม แล้วจุดอื่นๆล่ะครับ
จุดที่ 2 ก็คือเอเชียค่ะ โดยเฉพาะเรื่องไต้หวัน
ไต้หวันนี่ก็ร้อนแรงตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลวิเคราะห์ว่าถ้าจีนตัดสินใจจะรวมชาติ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามนะคะ แนวโน้มสูงมากที่จะดึงสหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้เข้ามาเกี่ยวโดยตรงเลย
อือหือ
ก็จะกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่ในภูมิภาคที่สำคัญทางเศรษฐกิจมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องชิป เรื่องเซมิคอนดักเตอร์ แล้วก็มีข้อสังเกตในข้อมูลด้วยนะคะว่าทางจีนเองเนี่ยดูเหมือนเขาก็เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ถ้าเกิดถูกปิดล้อมทางทะเลไว้พอสมควรแล้วค่ะ
เตรียมพร้อมแล้วด้วย
ค่ะ และจุดที่ 3 ก็คือยุโรปค่ะ
ยุโรปนี่คือเรื่องรัสเซียยูเครนใช่ไหมครับ
หลักๆ ก็ใช่ค่ะ ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ แล้วก็อนาคตของนาโตถ้าสหรัฐลดบทบาทลง แต่มุมมองที่น่าสนใจในข้อมูลนะคะ คือมีการตั้งข้อสังเกตว่า บางทีฝ่ายยุโรปเองก็อาจจะมีแรงจูงใจแฝงที่ต้องการความขัดแย้งระดับหนึ่งเหมือนกัน
เฮ้ยังไงนะครับ ต้องการความขัดแย้ง
อาจจะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาหรือว่าสร้างความเป็นปึกแผ่นภายใน หลังจากเจอปัญหาภายในมานานนะคะ อันนี้เป็นมุมมองจากข้อมูลนะคะ
โห ฟังดูมีจุดเสี่ยงรอบด้านเลยนะครับ แล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นมาจริง ๆ ไม่ว่าจะจากจุดไหนก็ตาม ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกที่ข้อมูลเขาคาดการไว้จะเป็นยังไงบ้างครับ รุนแรงไหม
คาดการไว้ค่อนข้างรุนแรงค่ะ ข้อมูลชี้ว่าอาจจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกที่หนักมาก อาจจะหนักกว่าตอน Great Depression ปี 1930 ด้วยซ้ำไปอะค่ะ
โอ้โห หนักขนาดนั้นเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารุนแรงจนสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ล้มนะคะ แม้ว่าจะมีกลไกป้องกันอยู่บ้างก็ตาม
ครับ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ เช่น น้ำมัน
ใช่ค่ะ ถ้าความขัดแย้งปะทุในตะวันออกกลางเนี่ย ราคาน้ำมันดิบอาจจะพุ่งสูงปรี๊ดเลย มีการประเมินในข้อมูลว่าอาจจะไปถึง 140 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เลยนะคะ
140
ซึ่งแน่นอนว่าจะกระทบต้นทุนพลังงาน เงินเฟ้อไปทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ แล้วเรื่องขั้วอำนาจล่ะครับ
ชัดเจนขึ้นไปอีก กลุ่ม BRICS นะคะ บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ อาจจะยิ่งรวมตัวกันเหนียวแน่นขึ้น แล้วก็พยายามสร้างระบบการค้าการเงินทางเลือกที่ไม่ต้องพึ่งดอลลาร์สหรัฐมากขึ้น
อืม ลดการพึ่งพาดอลลาร์
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนภาวะเงินเฟ้อข้าวของแพงที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะแย่ลงไปอีกค่ะ
สรุปแล้วข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็วาดภาพอนาคตที่ดู ท้าทายมากๆนะครับ แล้วทุกอย่างมันก็เชื่อมโยงกันหมดเลย ทั้งเศรษฐกิจการเมือง ความมั่นคง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีมุมมองทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการรีเซ็ตเศรษฐกิจ หรือการเกิดระเบียบโลกใหม่เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญซะทีเดียวนะคะ
อ้าว หมายความว่าไงครับ
คือ อาจจะเป็นกระบวนการที่มีทิศทางบางอย่างกำกับอยู่ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การใช้เทคโนโลยีในการควบคุม จัดการสังคมที่เข้มข้นขึ้นที่บางทีเรียกว่า technocracy นะคะ เพื่อรับมือกับความซับซ้อน ความไม่แน่นอนในอนาคต
Technocracy เหรอครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่เราคงต้องจับตาดูกันยาวๆเลยค่ะ ว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไงต่อไป
ครับผม วันนี้ได้ข้อมูลเชิงลึกเยอะมากเลยนะครับ ต้องขอบคุณสำหรับมุมมองและการวิเคราะห์ที่เชื่อมโยงประเด็นต่างๆ ให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่รวบรวมข้อมูลชุดนี้ มาให้เราได้พิจารณากันในวันนี้ด้วยครับ